พระศาสดารับสั่งให้พระติสสะเข้าเฝ้า ตรัสถามถึงเรื่องนั้น พระติสสะทูลรับว่าเป็นความจริง จึงตรัสถามอีกว่าทำไมจึงทำเช่นนั้น พระติสสะทูลว่า ข้าแต่พระภควาเจ้า ผู้อยู่ใกล้พระนิพพาน อัปปมาทรโตภิกขุ ปมาเทพยทัสสิวา อภัพโพปริหานายะ นิพพานัสเสวะสันติเก ภิกษุผู้ยินดีในความไม่ประมาท หรือเห็นภัยในความประมาท ย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อจะเสื่อม เป็นผู้อยู่ใกล้พระนิพพาน คนที่ต้องเสื่อมนั้น ส่วนมาก หรือจะว่าทั้งหมดก็ได้ เป็นผู้ประมาท และมิได้เห็นภัยในความประมาท หลงไหลมัวเมา พอใจในการปล่อยตน ด้วยสำคัญว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันหนึ่ง ในที่บางแห่งพระศาสดาทรงให้ข้อสังเกตไว้ว่า คนเสื่อมหรือเจริญก็รู้ได้ง่าย คนใดชังธรรม คนนั้นต้องเสื่อม คนใดชอบธรรม คนนั้นเจริญ ตามพระพุทธภาษิต ในปราภวสูตรขุททกนิกายดังนี้ สุวิชาโนภวังโหติ สุวิชาโนปราภโว ธัมมกาโมภวังโหติ ธัมมเทศสีปราภโว แปลว่า คนจะเป็นผู้เจริญก็รู้ได้ง่าย จะเป็นผู้เสื่อมก็รู้ได้ง่าย คือผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ผู้ไม่ประมาท นอกจากจะเป็นผู้ไม่เสื่อมจากธรรม คือสมถะวิปัสสนา มรรคและผลแล้ว ยังเป็นผู้อยู่ใกล้พระนิพพานอีกด้วย ดังเรื่องต่อไปนี้ พระติสสะเถระ พระติสสะเถระเป็นชาวนิคมหนึ่ง ใกล้เมืองสาวัตถี เมื่อบวชแล้วเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ชอบสงัด และมีความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย ท่านเที่ยวบิณฑบาตเฉพาะในหมู่บ้านญาติของท่านเท่านั้น เมื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีถวายมหาทานก็ดี เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงบำเพ็ญอสถิสทานอยู่ก็ดี ท่านก็ไม่ยอมมายังเมืองสาวัตถี คงอยู่ของท่านที่นิคมนั้นเอง ภิกษุทั้งหลายไม่เข้าใจท่านจึงติเตียนว่า พระติสสะคลุกคลีอยู่กับหมู่ญาติของตน ไม่ยอมไปแม้ในงานใหญ่ของอนาถบิณฑิกะ และของพระเจ้าปเสนทิโกศล ดังนี้แล้วได้กราบทูลพระศาสดา พระศาสดารับสั่งให้พระติสสะเข้าเฝ้า ตรัสถามถึงเรื่องนั้น พระติสสะทูลรับว่าเป็นความจริง จึงตรัสถามอีกว่าทำไมจึงทำเช่นนั้น พระติสสะทูลว่า ข้าแต่พระภควาเจ้า ข้าพระองค์กระทำดังนั้นมิใช่เพื่อคลุกคลีด้วยหมู่ญาติ แต่ข้าพระองค์อาศัยหมู่ญาติเหล่านั้นได้อาหารพอเลี้ยงชีพอยู่ได้ ข้าพระองค์คิดว่าเมื่อได้อาหารเลวก็ตาม ประณีตก็ตาม พอยังชีพให้เป็นไปได้แล้ว ประโยชน์อะไรด้วยการไปแสวงหาอาหารที่อื่นอีก ดังนี้จึงไม่ได้มา ข้าพระองค์หาคลุกคลีด้วยหมู่ญาติไม่ พระศาสดาทรงทราบแล้ว ทรงประทานสาธุการสามครั้งว่า ดีแล้วชอบแล้วภิกษุ และตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้มีความปรารถนาน้อย เป็นแบบแผน เป็นประเพณีของเรา ภิกษุพึงเป็นผู้มักน้อยสันโดษ เช่นเดียวกับติสสะนี้ เพราะผู้เป็นอย่างนี้ย่อมไม่เสื่อมจากมรรคผล ย่อมอยู่ใกล้พระนิพพานโดยแท้ ดังนี้แล้วได้ตรัสพระพุทธภาษิตซึ่งได้นำมากล่าวแล้วในเบื้องต้น